สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่างเปิ้ลกับช่างแก่นขอนำเสนอนะครับการถอด
36 36
แอร์ แคเรียร์ x-invertor นะครับเนื่องจากเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับเราจะต้องทำการเปิด
ปิดแล้วนะ
test นะครับ ให้เวลาผ่านพ้นไปประมาณ10 นาทีนะครับเพื่อ
ไหนอะ
ตรวจสอบการทำงานของระบบนะครับแล้วเราก็สั่งปิดครับ
ปิดดิ
อ้าว <laughs> กดผิด สั่งปิดแล้วเนาะ นี่หลังจากสั่งปิดนะครับเราก็จะมาทำการถอดหน้ากากครับโดยมีขั้นตอนและก็ตำแหน่งของสกรูดังนี้นะครับใต้คางนะครับใต้คาง3ตัวนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็น ขนาด 36,000 BTU นะครับมันก็จะมีสกรูเยอะหน่อยนะครับ4ตัวนะครับ4ตัว ตรงนี้เราแกะฝาปิดออกแล้วเนาะฝาปิดหัวสกรูนะครับ คราวต่อไปนะครับก็จะเปิดหน้ากากนะครับ เพื่อที่จะแกะสกรูอีก4ตัวครับ มาเอามาวางไว้ก่อน ฟึบ แกะสกรูนะครับ
สว่านอยู่ข้างล่าง
ล็อกหน้ากากนะครับ3หรือ4ตัว4ตัวครับ4ตัวนะครับ เนื่องจากเป็นแอร์ใหญ่เนาะจำนวนสกรูก็จะเยอะหน่อยนะครับถอดมุ้งลวดออกมานะครับแล้วก็หาที่วางให้เสร็จสรรพนะครับ
เยี่ยมอยู่นะ
โอเคต่อไปก็แกะนะครับแกะกริปนะครับซึ่ง พื้นที่ตรงนี้นะครับ ใครที่เคยชมคลิปเก่าๆนะครับการติดตั้งนะครับต้องเว้นระยะห่างจาก เพดานนะครับอย่างน้อย10 เซนติเมตรนะครับตัวนี้ห่างประมาณฟุตหนึ่งนะครับการแกะก็จะสะดวกขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าการติดตั้งนะครับชิดเพดานเกินไปจะทำให้ไม่มีมุมในการแกะนะครับก็จะลำบากยิ่งขึ้นนะครับผมนอกจากนั้นก็จะทำให้ เครื่องปรับอากาศทำงานไม่สมบูรณ์แบบด้วยครับ
งัดจากฝาผนังมา
ค่อยๆครับค่อยๆเราใช้วิธีการงัดนะครับทุบไปก็ไม่ออกหรอกครับ
ข้างบนนะตัวงัด
เนื่องจากเขาออกแบบให้เรางัดนะครับ
ตัวสุดท้ายชาร์ปนะตัวที่สาม
เนื่องจากเป็นพลาสติก ABS เนาะมันก็จะเหนียวหน่อยนะครับเหนียวกว่าพลาสติก
ชัดมาก
ธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ
ให้เลยลูก
ก็ถอดหน้ากากออกมาแล้วก็หาที่วางนะครับ ต่อไปนะครับเนื่องจากคอนเซปต์ของเรานะครับจะต้องถอด รางน้ำทิ้งนะครับดังนั้นนะครับสกรูล็อกรางน้ำทิ้งจะมี2ด้านนะครับซ้ายขวานะครับซ้ายและขวาเนาะ เอ๊ะเจออะไรไหนดูซิ ชึบนี่ครับ ญาติเราเองนะสัตว์เลื้อยคลานนะครับชอบนะครับสัตว์เลื้อยคลานชอบจะเข้ามาอยู่ในเครื่องปรับอากาศเนื่องจากวงจรมีกลิ่นหอมหรือว่า
เขียว
ไม่มีใคร มารบกวนนะครับ ก่อนแกะ รางน้ำทิ้งนะครับจะต้อง
ยังไม่ได้ไปไหนนะกูยังอยู่ สายนี้ก่อนสายนี้ก่อนนี่
แกะซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตสายมอเตอร์สวิงที่อยู่ด้านขวานะครับ โอเคแค่นี้เองนะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับ แต่ถ้า เครื่องปรับอากาศ เจ้าไหนไม่ได้แกะรางน้ำทิ้งเนี่ยก็การทำความสะอาดก็จะไม่ ดีเท่าที่ควรเนาะเราก็เอามาเก็บนะครับตอนนี้แยกแล้วนะครับเน้นๆนะครับรางน้ำทิ้งนะครับต่อไปเป็น คอยร้อนนะครับคอยร้อน อย่าลืมนะครับก่อนทำงานล้างแอร์นะครับต้องตรวจสอบการทำงานทั้งคอยเย็นและคอยร้อนนะครับ และที่สำคัญต้องโยกเบรกเกอร์ปิดไฟด้วยครับตอนนี้ก็มารื้อนะครับ หรือเพื่อที่จะ ล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผมแล้วแต่นะครับ บางทีมงานอาจจะไม่แกะเยอะขนาดนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าแกะยากก็ไม่จำเป็นต้องแกะนะครับ แล้วแต่นะครับสำหรับช่างเปิ้ลและช่างแก่นต้องใช้วิธีนี้ครับเพื่อที่จะ ให้ลูกค้ามีความสบายใจในการรับบริการจากเราครับ พอแกะเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็ใช้ปั๊มน้ำแรงดันสูงนะครับ เราก็ใช้ปั๊มจีนนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นตัวละพันกว่าบาทหรือตัวละหมื่นกว่าบาทก็ใช้งานได้เหมือนกันเนาะนะครับ ก็อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ